เอา เริ่ม
สวัสดีค่ะช่อง NanaMiaFamily ที วีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นานาจะมาโรงแรมนะคะสองที่แล้วอันนี้ที่สองนะคะ
บอกบ้าบ้า
แล้วก็นานาก็หลงทางมาเจอนี่ไง
แมวอะไรวะก็แค่
หลงทางมาเจอใช่ไหมคะ
สวยมากเลย ใช่ค่ะจะมาเซเว่นซื้อมาม่ากินซะหน่อยแล้วหลงทางมาเจอนี่
ไม่ บอกว่า
สวยมากเลยทุกคน ดู ทุกคนเห็นไหมแบบสีสวยมากเลย แต่ว่าฝนตกอยู่เหมือนกันนะพักโรงแรมที่แห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูสิโอ้ตรงนู้นแบบเรามาเพียบเลย
ไปคุณบาขี่ออกไปตรงนู้น
คุณป๋าขี่ออกไปเลยค่ะ ทุกคนคะนี่ เดี๋ยว
ฝนตกนะคะ ลงไม่ได้
ใช่โลฝนตกมากเลย
ว้า
นานาที่กลัวฝนตกก็คือกลัวสึนามิมากเลยอ่ะ แบบทีวีหนูไม่
ก็
ทีวีที่ดู YouTube ได้
ประตูก็วัน
ทีวีที่ดู YouTube ได้อ่ะ หนูเสียดายอ่ะ สาซื้อมาตั้งสองสามพันอ่ะกลัว
ว้า
นี่สวยมากเลยทุกคน ลงไปไม่ได้ฝนตก
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ โอเค
โอเคก็คลิปนี้นานาก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า อยากให้ใครมา ให้นานาทำอะไรอีก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย